สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็มานำเสนองาน จานตราไก่นะครับผม ครับสวัสดีครับผมนายพงศธรยงลำครับ
สวัสดีครับผมนายพานุวัฒน์ กำรำครับ
สวัสดีครับผมนายศิริศสุขใสครับ
ครับผมความเป็นมานะครับผมของชามตาไก่นะครับผมชามไก่หรือที่คนแต้จิ๋วเรียก ก๊วยอั่วนะครับผมและที่ปัจจุบันนิยมเรียกชามตาไก่ นั้นมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานครับผมโดยประเทศไทยเป็น ที่นิยมในการรับประทานอาหารข้าวต้มนะครับโดยเฉพาะในหมู่คนจีนแต้จิ๋วตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะโดยเอกลักษณ์ ที่โดดเด่นจากรูปไก่สีแดงและลักษณะของชามที่เหมาะกับการใช้ตะเกียบพุ้ยนะครับผมชามตาไก่มีต้นกำเนิดผลิตในประเทศจีนกว่าร้อยปีครับ มาแล้วในมณฑลกวางตุ้ง โดยชาวจีนและ คนแคระนะครับผม ในตำบลกอปีอำเภอไถปู้และชาวจีนแต้จิ๋วที่ตำบลปังโคยนะครับ ซึ่งมีเขตติดต่อกันทางใต้ชามตาไก่จากใช้ ในประเทศจีนแล้วยังส่งจำหน่ายแก่ชาวจีนโพ้นทะเลด้วยนะครับดังนั้นส่วนหนึ่งจึงส่งมาจำหน่ายยังประเทศไทยซึ่งมีชาวจีนโดยเฉพาะชาวแต้จิ๋วอาศัยอยู่จำนวนมาก เนื่องจากในระยะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับยังไม่มีผู้ผลิตชามไก่นะครับผมในประเทศไทยและมีความต้องการจากตลาดมากพ่อค้าชาวจีนซึ่งอยู่แถวถนนทาง ตลาดเก่าในกรุงเทพนะครับผมจึงส่งนำเข้ามาในประเทศจีนนะ ซึ่งในขณะนั้นมีราคาถูกมากนะครับผม ต่อมาเกิดสงครามที่ญี่ปุ่นครับทำให้ชามไก่ในตลาด ของนำเข้าไม่พอขายนะผมและราคาสูงขึ้น ต่อมามีชาวจีนย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทยนะครับได้มีการก่อเตามังกรนะครับผมทำเครื่องตั้นทำเครื่องปั้นดินเผานะฮะซึ่งรวมชามไก่ด้วยเนื่องจากที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผมตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบถึงสองพันห้าร้อยนะครับผมซึ่งได้แก่โรงงานอุตสาหกรรมดินเผาสีแยกราชเทวีนะครับถนนเพชรบุรีกรุงเทพโรงงานบุญอยู่พาณิชย์ที่เชียงใหม่ โรงงานศิรามิตรที่เชียงใหม่และโรงงานนายทวีผลเจริญที่วงเวียนจังหวัดธนบุรี ซึ่งชามไก่ในช่วงนั้นมีไม่มากนัก เนื่องจากยังขาดดินคุณภาพดี ชาวจีนเหล่านี้ ส่วนหนึ่งนะครับจึงย้ายย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดลำปางนะครับผมหลังจากนี้ การพบดินขาวที่อำเภอแจ้ห่มนะครับในยุคแรกเป็นชามทรงแปดเหลี่ยมเกือบกลมนะครับ ขาเป็นเชิง หุบเคลือบ ชุบเคลือบ ขี้เถ้า เผาด้วยฟืน วาดลวดลายเคลือบสี่ขนาด คือขนาด ห้า หก เจ็ด และ แปด นิ้วนะครับผม ชามไก่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีนในมณฑลกวางตุ้ง เมื่อชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากจึงมีการผลิต ตามความต้องการของตลาดนะครับผมตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ แต่ผลิตจำนวนมากขึ้นอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผม หลังปีพศสองพันห้าร้อยครับผม
ครับสำหรับวิธีการผลิตชามไก่ในลำปางนะครับ วิธีการผลิตชามไก่เมื่อเริ่มแรกในลำปางนั้น อาศัยวัสดุอุปกรณ์ท้องถิ่นมาใช้ในการขึ้นรูป โดยหาล้อจักรยานมาเป็นแป้นหมุน มีแผ่นไม้ตัดเป็นรูปโค้งได้ขนาดเหมาะจะมือจับ ขว้างดินหมักเปียกลงบนแป้นพิมพ์ ซึ่งหมุนบนล้อจักรยาน แล้วใช้จิ๊กซอว์ไม้กวาดแต่งเติม ดินให้ได้รูปทรงถ้วยกลมทีละใบแล้วนำมาต่อขา ชามไก่ในยุคแรกๆจะค่อนข้างหนา สำหรับการเคลือบนะครับ ใช้เคลือบขี้เถ้าแกลบ ตำบดในครกขนาดใหญ่ โดยใช้แรงคนเหยียบหลายวันจนละเอียด แล้วนำมาร่อนตะแกรง จนจะนำมาแช่ในน้ำบ่อให้ตกตะกอน นำเอาส่วนที่ตกตะกอนมาใช้ แล้วนำถ้วยชามมาจุ่มเคลือบทั้งใบ วิธีการเผานะครับ ใช้เตามังกรโบราณ นำฟืนไม้ไผ่แห้งเป็นเชื้อเพลิง เตามีลักษณะยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ทำช่องใส่ฟืนเป็นระยะระยะ ภายในก่อขั้นบันไดตามความยาวของเตา โดยนำถ้วยชามที่เคลือบเสร็จมาใส่จ่อทนไฟ นำเรียงในเตา เผาที่อุณหภูมิสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย องศา เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยประสบการณ์พิเศษ โดยใช้ โดยการสังเกตสีของเปลวไฟ การชักตัวของเพราะไม่มีเครื่องมือวัดอุณหภูมิในสมัยนั้น การวาดลายไก่บน เคลือบ ได้มีการฝึกคนในท้องถิ่นตวัดพู่กันจีน โดยใช้คนวาด สองสาม คน วาดเป็นส่วนๆ ต่อเติมจนรูปแบบในแต่ละใบ แต่ละคนจับพู่กันทีละ สองสาม ด้าม ในเวลาเดียวกัน จากนั้นนำมาเผาในเตากลมอุณหภูมิประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ องศาครับ
ชามไก่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เมื่อโรงงานต่างๆหันมาลดต้นทุนในการผลิต เพื่อให้สามารถได้ในราคาต่ำลง โดยเริ่มใช้เครื่องปั้น ในการผลิตชามจึงมีลักษณะกลมไม่เป็นเหลี่ยม ต่อมาก็ทำให้พิมพ์มีขาในชาม ในตัว เพื่อจะได้ไม่ต้องต่อขาชามภายในหลัง ขาชามรุ่นหลังจึงไม่เป็นเชิงจะตรงลงมาในแนวดิ่ง ชามไก่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อโรงงานเสถียรภาพที่อ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ สร้างเตาอุโมงค์เผาด้วยน้ำมันเตาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แล้ววาดสีใต้เคลือบเผาครั้งเดียวไม่ต้องอบสีไก่วาดด้วยสีเขียวหางน้ำเงิน ดอกไม้สีชมพู ลายวาดลดความละเอียดลง ขายในราคาถูกลง ซึ่งสามารถทำตลาดได้ดี เนื่องจากราคาถูกและลวดลายไม่ถลอกได้ง่าย จากนั้นราคาชามไก่ก็ถูกลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก โรงงานถ้วยชามเริ่มหันมาผลิตถ้วยชามรูปแบบอื่นๆ มากขึ้นโดยเฉพาะถ้วยชามแบบญี่ปุ่น ซึ่งเข้ามาแทนที่ด้วยเทคโนโลยีการผลิตทันสมัยขึ้น จังหวัดลำปางเป็นเพียงจังหวัดเดียวที่ยังสามารถผลิตชามไก่มาอย่างต่อเนื่อง แต่หาช่างฝีมือที่คงรูปแบบเดิมยาก อีกทั้งสีที่วาดราคาแพง ส่วนใหญ่จึงใช้สีวาดใต้เคลือบ เผาครั้งเดียวที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศา เปลี่ยนวาดตัวไก่ใช้สีชมพู หางสีน้ำเงิน แซมใบไม้สีเขียวเข้ม ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ชามไก่ราคา ชามไก่หกนิ้ว มีราคาเพียงใบละ สี่สิบ สตางค์เท่านั้น และมีการผลิตน้อยลงเรื่อยๆ และการผลิตด้วยสีบนเคลือบแบบดั้งเดิมเริ่มหายไปจากตลาด ชามไก่ถือเป็นกำเนิดของเครื่องปั้นดินเผาของจังหวัดลำปาง ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันจังหวัดลำปางมีการผลิตเซรามิกหลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร ของชำร่วยของชำร่วยของประดับกระเบื้องสุขภัณฑ์ ลูกถ้วยไฟฟ้า ตลอดจนลูกกรงเซรามิก และแม้ว่าปัจจุบันชามไก่ไม่ใช่สินค้าที่มีมูลค่าหลักของเซรามิกจังหวัดลำปาง แต่ชามไก่มีความหมายเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาลำปาง และจะอยู่ในความทรงจำของกลุ่มผู้ผลิตเซรามิกจังหวัดลำปาง และของคนไทยตลอดไป
พวกเราก็
ก็จบ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ